ที่มาที่ไปอ่ะจุดเริ่มต้นของธุรกิจเนี่ยเริ่มจากอะไรกันคะ
เริ่มแรกเลยเข้าสู่วงการ F&B อ่ะด้วย Nice to Meet You ปิ้งย่างเกาหลีมาก่อน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเกดก็ผ่านธุรกิจมาแบบหลายขนาดเรียบประมาณ 8 ธุรกิจเรียบร้อยค่ะ Nice to Meet You ปิ้งย่างเกาหลีเป็นธุรกิจที่ 9 แล้วก็พอเราเริ่มแบบเปิด Nice to Meet You มา มันก็เหนือความคาดหมายตรงที่แบบเหมือนเฮ้ยแบบลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเปิดที่สยามสแควร์ซอย3เป็นสาขาแรก เราก็พยายามแบบอย่ามีเมนูขนมหวาน อย่ามีเมนูแบบน้ำเยอะ ให้ลูกค้ารีบๆทาน แล้วก็รีบๆเหมือนกับจะได้turn สูงๆ turnover สูงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มมาเปิดSocial Club อะค่ะซึ่งเป็นร้านแบบเหมือนกาแฟสไตล์เกาหลีเนาะเพราะว่าชื่อก็เป็นแบบโซลตอนนั้นเราก็โอ้โหลงทุนซื้อแบบกาแฟ under counter แบบรุ่นแบบล่าสุดที่แบบเป็นเครื่องแรกของประเทศไทยที่แบบเครื่องละล้านกว่ามาทำก็คิดว่าแบบ โหคนต้องตื่นเต้นมากินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดเนอะตัดสินใจผิดพลาดเราไปทำร้านเป็นแนวแบบ girly มากๆ ดอกไม้แบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
โดยที่ไม่รู้ว่าแบบเหมือนคอกาแฟแบบพวก specialty coffee อะไรเงี้ยอาจจะชอบร้านที่แบบดูแบบ
คูล
ไม่ใช่ดูดิบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรียบๆแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย เราก็โอ๊ยทำไมเปิดมาขายได้ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่เปิดแบบติดกับ Nice to Meet You ซึ่งแบบคิวยาวมาก เราก็งงมากว่าเฮ้ยแบบแปลกเนอะขนาด location มันติดกัน ร้านข้างๆนี่คนเยอะคิวถล่มทลาย แต่ร้าน Social Club อะกลับแบบคนน้อยมาก คือไม่เป็นไปตามที่แบบคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ยอมแพ้เนอะเราก็พยายามใส่เมนูต่างๆ เปลี่ยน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 คิดว่าหวังว่าวันหนึ่งอะเราจะมีแบบ hero product อะไรออกมาที่แบบ
ต้องโดน
ปุ๊บแบบติดอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ จนมาทำแบบชานมเสือพ่นไฟ